เอาก็ไปดิกูไป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อไม่เมื่อกี้ผม
อะไรพวกเองจะไปไหนกันวะ
ผมดูทรงพี่กลัวหลังอยู่นะ
กลัวอะไรกลัวอะไรมาไปดิไปไป
ไม่ค่อยชอบไอ้พวกเสียบบ
ไปดิ
เดี๋ยวใจเย็นพี่รอลุงก็ได้รอลุง
เอง
อะไรเงี้ย
บอกว่าจะไปไหนกันอะไรกันนะ
เออมึงจะไปไหนกันเนี่ย
ไอ้ซ่ามึงมาเคลียร์เลย มึงบอกอยากไป
ไม่งั้นกูงอนนะ
เนี่ยพี่มาแล้วเนี่ยพี่มาแล้ว
ไม่งั้นกูงอนนะ
พี่ดอยมาเลย
อะไรนะพี่
เองจะไปไหนกันนะ
อันนี้เออกูสายตรงเลยอะแกไปไหนนะน้องไปผับไปเลยไป
ไม่รอ
จะไปผับเหรอ
รอลุงอะไรมันเปิดวันนี้วันเดียว
ได้ข่าวว่าวันนี้ไม่มีหลังเหรอหรือว่าไง
พี่ไปรู้มาจากไหน
อ๋อไม่มีใช่ป่ะ
มึงก็บอกกูไอ้เหี้ย
ไม่ผมไม่ได้บอกเลยพี่ พี่ฝากบอก
ไป
ไม่มีเหรอไปดิไปดิเนี่ยพี่ก็กำลังจะเหงาเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจอยู่เหมือนกัน
เราไปผับอ่ะไปจิบเหล้าอยู่หน้าเวที
โอเคอย่างเงี้ยก็ว่าไปอ่ะ
จิบเหล้าหน้าเวที
กำลัง
ไม่มีแบบอ้อพี่อยากได้ยินเสียงอ้อ
คือมึงจะเอา
ไม่พี่ไม่
5 นาทีเสร็จไม่เอานะไอ้สัตว์
5 นาทีอะไรไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำ
ใน30 วิอะพี่
พี่วันนั้นแม่งอ้อเสร็จแล้วอ่ะแป๊บเดียว
น้อง
เพิ่งเจอหน้า
วันนี้บันไม่อยู่นะ
ล้นเสร็จไปอะพี่ไม่เคยได้ยินนะพี่จีเดี๋ยวผมขอเอาตัวแรงไปพี่
อะไรเอาอะไรไปด้วยกันนั่งสี่รถท้อยไป
เฮ้ยพี่จีผมลืมจ่ายค่าไฟว่ะ
แต่อะไร
เฮ้ยมันเริ่มขับพี่ไฟ
มั่วละมั่วละมั่วละ
มั่ว
เราไปหน้าร้านเราไปกินเหล้า
ขามุย
ดูดิไปทำกับกูอ่ะ
ยังแซว
ดีเราไปนั่งชิวเว้ยหน้าร้านเว้ย
เฮ้ยแต่ผมจ่ายค่าไฟไปแล้วแต่ไฟเขาบอกไฟตัดอ่ะพี่
วันนี้มันเปิดด้วยเหรอวะ
ทอยไหนวะทอยแม่งเศร้าเว้ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวผม
ไม่ไอเศร้าไม่ค่อยเศร้าเท่าไหร่หรอกแต่ไม่มีใครอยู่เลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยสาวๆกูไปเล่น story กันหมด
เมื่อวานนี้จะพาไปจีบเด็กซะน้อยไอ้เหี้ยไปเจอเด็กน้อยไอ้เหี้ย
พี่ดอยพี่ถึงจะไม่มีสาวข้างกายแต่ยังมีพวกผมกับพี่ MG นะพี่
คุณให้ไอ้คิด
นี่ไงพี่ก็เลยจะพาพวกเองไป
ไปเลบิดไหมไปเลบิดไหมเลบิดเปิด
ไปร้านแล้วบิด
มี maid คาเฟ่ไหมครับพี่
ไอ้คิตตี้กลัวเมียไม่ไปหรอก
ไม่มีอดีตที่เนี่ยยังไม่มีใครมาทำกิจการเนี้ย
เราทำกันเปล่าพี่4 คนอ่ะเปิด maid คาเฟ่เลยพี่
ใช่พี่จะไปดูเฉยธุรกิจไง
ไปเอา maid ที่ไหนมาวะ
เราเปิดขับฮาโฮสเอ้ยบาร์โฮสไหมพี่เราเปิดไหมพี่
เออเราเปิดบาร์โฮสแข่งเลยไหม
เออว่ะได้เงินเยอะ
ขึ้นไปเต้นเออเอาไหม
สำหรับสาวๆไง
บาร์โฮสเลยพี่บาร์โฮสเดลิเปอร์นะพี่
บาร์โฮสเดลิเปอร์น่าทำอยู่อ่ะ
ไปเฉยไปไอ้โรนไอซ่ามึงทำนี่ไอ้อย่างนี้เราหรือมึงชิบหาย
สวัสดีครับ
โทรมา
มาเฝ้าแฟนเหรอครับอ๋อเขาน่าจะคุยอยู่พี่
นี่
ของแท้
สุราเมรยาวชประมาณ
พี่อยู่นะหาจริงไอ้เหี้ย หาจัด
ไปทำไมนะทำไม เฮ้ยอันนี้มันติดประมาณหน่อย
ไม่รู้บางอัน
มาแล้ว
พี่รักค่ะ
สวัสดีค่ะสุดหล่อมาซื้อหรือมาขายคะเนี่ย
ขายอะไรเฮ้ยไหนบอกว่าอันนี้ไง
เขาเปลี่ยนเป็น20 บวกนะ
นั่งนี่นั่งนั่งนั่งน้องนั่งนั่งนั่งไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งมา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 
นี่นั่งเลยนั่งเลย
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ยังไม่สี่ที่พอดีเลยข้างหน้าเนี่ย
ผมตรงนี้ก็ได้ผมนั่งหลังก็ได้พี่
ไปนั่งทำไมตั้งไกลอ่ะเนี่ยเรา VIP ไม่ได้ดิ
พีพีพี
นี่ค่าโต๊ะเท่าไหร่ครับ
ค่าโต๊ะมีค่าโต๊ะไหมครับนี่
นั่งได้เลยค่ะนั่งได้เลย
เลยมามา
ใช่ค่ะ
นั่งนั่งตรงกลางเลยนั่งตรงกลางเลยนั่งท้ายนั่งปิดท้าย
โอเคโอเคโอเค
ไม่ไม่ไม่นั่งข้างผมพี่นั่งข้างพี่
ไอ้เหี้ยนี่ไปจ้อง <laughs> ไอ้ซ่าเองจะไปจ้องจ้องเสื้อเขาทำไมน่ะ
พี่จีมาทำอะไรครับเนี่ย
มุมดีตรงนี้พี่
แล้วน้อง
มาทำอะไรครับเนี่ย
ไม่กินเหล้าไม่กินเหล้า
อันนี้นี่จ้องตามไม่กระพริบเลย
ไอ้สุดสวยชื่ออะไรครับเนี่ย
หลี่ฟูค่ะหลี่ฟูที่แปลว่าจิ๋มใหญ่อะค่ะ
อ๋อผมชื่อหลี่ไฟนะครับขอทาง
นี่ชื่อจีนเหรอครับ
ร้อนไหมอะคะร้อนไหม
อันนี้ชื่อภาษาจีนเหรอครับ หลี่ฟูอะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นลูกครึ่ง
อ๋อเหมือนผมเลยครับวอไอ้หนี่ครับ
ชื่ออื้อหือ
หวังพี่เศร้าได้ไหมคะ
อยู่ดีๆอยากเป็นคนจีนแหม่
เป็นหน้าเขมร
เลขอะไรเหรอครับเลขอะไรเหรอครับ
573ค่ะ573
โอ้นะครับ10 บาทไม่
เฮ้ย
เอานะ
เฮียเสียซะด้วย
บอกไปสิว่า10 บาทหรือเปล่า
โอ้หลักแสนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
อุ้ย
เหี้ยไอ้ซ่าแม่งมองนมเขา
เฮ้ยพี่ไปว่างั้นทำไมอ่ะ
เฮ้ยไอ้
ดูดิ
ซ่ามานี่ดิหนีไปไหนอะ
ได้ได้
มีเบียร์ครับมีเบียร์ไหมมีเบียร์
ติดติดปัญหาไหมเอ่ยซอย
เฮ้ยรอบนี้ไม่มีลุงเลี้ยงว่ะพี่เลี้ยงได้ป่ะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองเอาไหม
โอ้พี่ทอยมีตังค์เหรอพี่
มีพี่มีตั้งหลายร้านเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองแค่นี้เอง
ว่าไป
เองจะเอาไหมล่ะ
พี่ถามไอ้ซ่าเลยถาม
ไอ้ซ่าเองจะเอาไหมรอบที่แล้วลุงเลี้ยงรอบนี้เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
เฮ้ยผมยังไม่เห็นไอ้โล้นเสร็จ5 ทีนะ
แล้วโอ้โหในสระน้ำด้วย
แต่พี่ยังไม่เห็นเองเลยสักนิดเดียวเนี่ยไอ้ซ่า
สระน้ำไม่ดีหรอคะ อะไรห้องเราก็ได้นะคะ
นี่ลุกแล้วลุกแล้ว
เขาบอกไปห้องเขาก็ได้ไม่ต้องสระน้ำก็ได้ว่าอย่างเงี้ย
ไปน้อง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปเลยน้องไปเลย
ไอ้นี่วิ่งออก
ไปไหนอะ
มันอยู่มุมนู้นทำไมวะ
อะไรขนาดนี้พี่
เออน้อง
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ครับ
จี้ทำอะไรอ่ะพี่จ้องเขม่งเลยว่ะพี่
ไอ้
พี่แม่งตาแข็งจัด
ธรรมดา
ไอ้ซ่ามันหนีไปทำอะไรมาวะ
ไอ้ไฟมันแยงตาน้องไฟข้างบนมันใส่ต้องใส่แว่น
ซ่าซ่า entertain หน่อยซ่า
ของซอยติดปัญหาบอกได้นะ
อันนี้ใช้ยาสระผมอะไรครับเนี่ยหอมยังเลยซันซิลหรือเปล่า
ไอ้ซ่ามึงไปจับตูดอะไรวะน่ะ
ซันไลหรือเปล่าครับวันนี้
อันนี้
ตูดทำไมวะน่ะไอ้ซ่าเมื่อกี้ไอ้ซ่าเปไหนวะไอ้ซ่าซ่าเปไหนน้องเปไหนน้อง
เอาไหมไอ้ซ่าเนี่ยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองรอบที่แล้วไอ้ ล้นมันได้เต็มที่ไปแล้วไงแต่เองเนี่ยยังไม่เห็นเองเลย
เลี้ยงอะไรพี่เลี้ยงเหล้าใช่ไหม
เลี้ยงนี่ไงข้างหน้าเองเนี่ย
มาให้เล่นครับเดี๋ยวผมจะนับ3 2 1แล้วบอกเลข ID นะครับใครเข้าหูผมก่อนนี่ผมโอนให้เลยครับ
ดีป่าซะด้วยอันนี้
เอานะครับพร้อมไหมพร้อมไหม
อันนี้นิสัย
ว่าไงนะ
นิสัยไอทีป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับมาจู
What the fuck ครับ shut up shut up โบ เดี๋ยวครับพี่
อย่าบอกนะมึงมองหลังตลอดอ่ะ
มองหลังตลอด
มึงมองหน้านะมึงอย่ามองหันมองหลังนะ
เออกูมองอยู่
เสียงมึงอย่าหายด้วยนะเสียงอย่าตัดนะมึงตายแน่แต่มึงยังไม่ตายแค่นั้นแหละมันช้ามันมาแต่มันมาแน่ มันมาช้าแต่มันมาแน่
ล้นน้องล้นน้องเริ่มยังเกมเริ่มยัง เอาเลยน้องเริ่มยังล้น
นี่เงียบหายนี่ไอ้เหี้ย
โอเค
มาครับมาผมพร้อมครับ
ขอเด็กผู้หญิงคนนึงครับ
ซ่านับดิซ่า
เดี๋ยวเจ๊ค่ะ
3 2 5 4 3ฮะ7
เฮ้ยนับดีๆดิพอดีอยากตังออกกระเป๋าอ่ะ
5 4 3
ซอยติดปัญหาหรือเปล่า
1
ติดปัญหาบอกได้นะ
3 4
ขอเด็กคนนึงครับ พี่สาวได้ยินไหม
มาครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ค่ะได้ยินค่ะ
ขอเด็กคนนึงครับ
ผู้ชายเอาผู้หญิงนะคะ
เราไปมุม VIP ไหม
ผู้หญิงเนาะเลือกได้เลยค่ะเลือกได้เลยมีน้องสองคน
ให้สาวเต้นในสองคนเนี่ย
คนหัวชมพูค่ะ
หัวชมพู
คนดีๆมากคนดีๆมากคนดีๆ
5 นาที 40,000ครับเอากี่นาทีดีเอ่ย
5 นาทีครับกระเป๋าอะไร
น้อยใจน้อยใจ
573ค่ะ
แต่ตรงม่านนี่แหละเนี่ย
คนนี้ดีมากคนนี้ดีมาก
ไหนวะไปตรงไหนนะ
แนะนำเลย
ตรงม่านเนี่ยเราไปนั่งตรงม่านให้ซ่าไก่รถนั่งตรงกลาง
อ๋อโอเคโอเค ฮัลโหลครับอันนี้
ไอ้ซ่ารถมาซ่ารถมาซ่ารถมานี่มา
ค่ะ
ผมแนะนำคนนี้ผมแนะนำคนนี้
จ้างไปที่
ไปไหนแล้วอ่ะ
ที่โต๊ะที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตายอยู่ตายอยู่
ว่าห้องข้างในห้องนี้มันเด่นเกินห้องนี้ดีกว่า
รอแล้วไปเขารอแล้ว
แกงนี่หนู
ครับจ้างไปที่โต๊ะเท่าไหร่ครับเนี่ย
คะ อะไรนะคะ
เอาดีพี่
ค่ะค่ะจำได้
เฮ้ยวันนั้นผมใช้เสียงปลอมอ่ะ
ฮัลโหลครับวันนี้ใช้เสียงจริงใช่ใช่ใช่ ที่เด้าแบบ แรงๆใช่ไหมคะ ที่วันนั้นเงียนมากแบบเอาเหมือนหมูเหมือนหมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ผม
อะไรวะ
อย่าเผาดิแก๊งอยู่
ใช่ไหมคะ
ฮะ
อย่าเผาดิแก๊งอยู่
อ๋อเหรอ
โอ้โหพี่ขอร้อง
เฮ้ยอันนี้แบบจ้างมาเต้นที่โต๊ะมาเอ็นที่โต๊ะนี่เท่าไหร่ครับ
ต้องมาเอ็นที่โต๊ะเต้นธรรมดา20,000ครับ5 นาที
นะครับได้อย่างนี้ได้ไหมครับอ่อยน้องผมด้วยครับน้องผมชื่อล้นกับซ่าครับน้องผมชื่อล้นกับซ่า
ได้ครับได้ครับ ล้นคะคนไหนอะ
ข้างในครับข้างใน
มานั่งรอแล้วเนี่ย
พี่บีบี้รอ
เดี๋ยวเราดูท่านั่งมันดิ
ประมาณเที่ยงคืนนะคะบีบี้จะเข้ามา
เอาเลยครับนั่นนะครับนั่นนะครับจ่ายตังค์ทีหลัง
ล้นขาซ่าขา ยัดเข้ามาเลยได้ไหมคะอุ้ย
เฮ้ยมันจะเงียบกันทำไมวะ
อย่าไปยืนบังหน้าดิอย่ายืนบังหน้าดิ
พี่โลนขา พี่โลนเขาเหม่อหรือเปล่าคะ
เขาไม่เหม่อหรอกเขาฟังอยู่
ไม่เหม่อครับฟังเบิ่งหูฟังอยู่ครับ
พี่โลนขา พี่ซ่าขา
ว่าไงครับเรียกมีอะไรให้รับใช้ครับ
อยากโดนแบบหัวมุดอะค่ะ
หัวมุดเหรอครับมันเป็นแบบไหนอะผมนึกภาพไม่ออกเลยอะ
ลองมุดเข้ามาดูสิคะ
มีผ้าห่มเหรอครับ
นี่ไงข้างล่างไงผ้าห่มเนี่ย
มุดเข้าเลยค่ะ
บุดีซ่า
โลนซ่าอย่างเงียบดีน้องอย่างเงียบดีน้อง
ป้ามุดดิซ่าเป็นไงหอมป้าหอมป้าเพื่อน
แม่งนั่งแต๋วแตก
พี่รอนค่ะ อ้าว
เลี้ยงสูตรเข้าไปเต็มปอดเลยอะ
สุดเลยค่ะ
เอ็งเป็นอะไรเนี่ย
มาจริงไหม
ปอยน่าจะหมดเวลาแล้วนะคะ
โอ้ปากโบ โอ้ยชิต
ดีค่ะ
อันนี้เป็นกี่นาทีเนี่ยพี่เรียบจริง
5 นาที
อันนี้สอบถามได้ไหมครับ
ค่ะ
ไอ้โรนไก่ซ่ามึงไปเต้นคู่ดิไป
อันนี้ได้อาบน้ำก่อนเริ่มงานหรือเปล่า
ยืนให้เขาเป็นเสาเป็นเสา
ชอบเค็ม
เป็นเสาให้เขาหน่อยเป็นเสาให้เขาหน่อย
แบบ
ให้ทำอะไรนะพี่ให้ทำอะไรนะ
ยืนเป็นเสาให้เขาไง
เป็นเสาเป็นเสาเป็นเสา
ผมยืนแล้วผมยืน
ลูกค้าน่าจะชอบแบบเค็มๆอะค่ะระวังเป็นไตนะคะ
อ่ะน้อง เองมาเต้นไปเป็นเสาให้เขายืนเป็นเสาให้เขาดิ ชื่อรถกับซื่อซ่านะครับน้องผมชื่อรถกับซื่อซ่านะ
ก้มหน่อยครับก้มหน่อยครับก้มหน่อย
ให้หนูก้มหรือให้พี่เขาก้มอ่ะ
ไอโซเก
เออ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า อีโซเก
อีโซเกสวย
ให้ก้มท่านี้หรือเปล่าคะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
เวอร์เวอร์เบาครับเบาเบา
เฮ้ยไอ้ซ่ามเราหน้าซุกเลยว่ะของจริง
เอาจัดมาแล้วไม่ได้เอาโอ้โห
เอาจัดเอาจัด
เลือดสาดแล้วครับเลือดสาดแล้วโอ้เบาเบา
เลือดสาดเฉย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ขอหน้าไซส์นะครับ
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วหัวผมใกล้แตกแล้วครับใกล้แล้ว เบาครับเบาเบา
ไปไหน
ไม่อย่างเราไม่ปิดไมค์หรอก
เอ้ย
อ้าวตายแล้ว
นี่มันขาดอากาศหายใจ
ตายจริง
คุณเอาไปอุดจมูกมันน่ะมันขาดอากาศหายใจ
นั่นไปอุดจมูกเพื่อนผมอะมันขาดออกซิเจนครับน่ะ
ขาดออกซิเจนตายจริงเหรอคะเนี่ย
สลบเฉยๆครับสลบ
ล้นน้องล้นน้องสิบยางขึ้นมาที่น้อง น่าจะหัวใจวายตายน้องแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะครับน้องผม ค่อนข้างที่จะ sensitive นิดหน่อยครับ
พี่ให้ผมชูให้ไหมพี่
อยู่ว่าเบ้
ครับผมค่อนข้างที่จะ sensitive กับเรื่องพวกนี้นิดหน่อย
อ๋อ ถึงอาการขาด
เป็นคนอ่อน
อันนี้ไม่เห็นเหรอครับพอดีเลือดกำเดาเพื่อนผมมันไหลเยอะมากเลย
ไม่มองไม่ทันนะคะมองไม่ทัน
แล้วมึงจะชุบกูทำไมวะ
โอ้โหนี่ตายแบบขึ้นสวรรค์เลยป่ะนะมึงอะ มึงฝันเลยป่ะนะน้อง
ฝันไม่ฝันร้ายด้วย
ไอ้เฮ้ยไอ้ร้ายแล้วล้นมา
ฝันร้ายมันมีคนมาตีหัวผมมา
พี่โรนนี่ตลกนะคะเนี่ย
PMG ดีกว่า PMG ครับ PMG
ไม่เป็นไรพี่อยู่ข้างนอกดีกว่า
เออ PMG
พี่ก็อยู่ข้างในกับเองนั่นแหละเมื่อกี้
ผมรักพี่นะผมเนี่ย
เป็นไร พี่มาได้ตลอดนะน้อง
เฮ้ยพี่เสียระบบเหรอ
ไม่เสีย
พี่มา
เสียระบบจัด PMG มานี่มาพี่ใหญ่พี่ใหญ่
เออถ้าพี่
ให้พี่ผมได้ไหมครับพี่ผมได้ไหมพี่ผม
อะไรนะคะ
ให้พี่ผมมาตรงนี้แทนได้ไหมครับคุณ
ได้ค่ะได้
แล้วพี่มาผม
ไป MG ไปพี่ MG ไป
มา
ผมไม่เข้ามาเอาพวกนี้ครับพี่ไม่
ทำไมไม่มานั่งทั้งหมดเลยอะคะ
มานั่งหมดเลยมานั่งมา
เก้าอี้ทั้งหมดเลยไม่ต้องเกี่ยงกันค่ะไม่ต้องเกี่ยงเดี๋ยวได้ทุกคน
ซาชอบใจ
พอจูนอยู่ไหนวะพอจูนเรื่องอะไรวะ
ขอเด็ดๆกับพี่ชายผมหน่อยนะครับหัวทองใส่แว่นไม้กางเขนเนี่ยครับ
ชื่อ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะจะได้
เขาชื่อ MG
ชื่อไม้โทครับไม้โท
ชื่อ MG ครับ
ไม้โทครับไม้โท
เลขอะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อไม้โทครับ
เลขอะไรครับคุณผู้หญิง
573ครับ
กระเป๋าครับกระเป๋า
ชื่อเล่นชื่อไม้โทครับไม้โท
ไม้โท
ใช่ครับเรียกผมไม้โท
นี่ครับผมโอนให้ 40,000 ครับชื่อ MG ครับ
ผมให้แสนครับแสน
โอ้ยเชื่อผม
MG ครับ
ลึกไหมคะลึกไหมคะ
ลึกครับลึก
ขอลึกๆเลยครับ ลึกๆเลยครับ
เขากินไอติมโชว์เห็นไหมเขาจะบอกว่าเขาคอลึก
ลึกไหมนั่นน่ะ
ก้มหน่อยครับก้มหน่อยก้มหน่อยครับก้มหน่อย
อ๋อก้มด้วยเหรอคะ
เรียกไม้โทเรียกหน่อย
140,000ให้คุ้มเลยครับ140,000
เขาคอลึกไหมนะเขาว่า
อ๋อ
ไม้โทครับไม้โทชื่อไม้โทครับ
ขอชื่อ MG หน่อยครับเดี๋ยวโอนเพิ่มให้
บ่ไหวแล้วเด้อ จูนมานั่งดิมาจูนมานั่งฝั่งนู้นดิ
ไม่เกี่ยวกับผมดิพี่
มานั่งดิ
อะไรอ่ะ
กำลังเรียนไม่ใช่
ชื่อไม้โทครับผม
ไม้โทเหรอคะ
กระจุกกันอยู่กันทำไมห้องนี้วะเนี่ย
คุณเลย
ใครแอบดูฟิล์มเนี่ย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 
ขอดูดไม้โท
MG ครับ MG ครับผมโอนให้เป็นแสนเลยนะเมื่อกี้
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวมึงเรียกชื่อ
ผมกันหน่อยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมีคนแอบดูฟรีพี่
พี่ MG ผมกันให้เผื่อมีคนดูฟรี
MG
ชื่อไม้โทครับผม
เหนื่อยไหมคะวันนี้เหนื่อยไหมคะอุ๊บ
ได้
เหนื่อยไหมครับ
เฮ้ย
อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่นี่คือเหนื่อยไหม
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่คือไม่ได้
MG อะไรแข็งๆอะพี่
มือหรือเปล่า
แข็งยังคะแข็งยังคะ
ไม่ค่อยครับไม่ค่อย
ยังไม่ค่อยเนาะ
เดี๋ยวตั้งหาย
ไม่เหี่ยวใช่ไหมคะ
ครับเรื่อยๆ
พี่อย่างเงียบพี่อย่างเงียบเงียบพี่ว่าไปลั่นไปลั่นไปลั่นไป
เอ้ยน้องมาเบาเดี๋ยวตั้งหาย
ว่าไหมครับ
ฮะ
ดูว่าไหม
ทำไมจะหายนะคะ จริงๆน้องอยู่บนฟลอร์เนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ไหวแล้วพร้อมแตกแล้วอะไรเงี้ย
เปลี่ยนคนนี่แหละครับเปลี่ยนคนผมน่าจะพอแล้วน่าจะพอแล้วผมน่าจะ
ต่อครับอยู่ต่อเมื่อกี้ให้ติ๊บไปเท่าไหร่นะ
140,000
140,000ครับ
เดี๋ยวให้200,000เลยครับเปลี่ยนคนเลยครับมา
อ่ะได้ครับ200,000เปลี่ยนคน
ผมให้300,000ครับ
คะ
ไม่มีตังค์หรอกครับให้มันจ่ายก่อน
อย่าบิด
หน้าตามันดูเหมือนมีตังค์ไหมครับเชื่อใครครับเนี่ย
มีตังค์ครับแต่ว่าติดไว้ก่อน
ใครแอบดูครับเนี่ยใครแอบดูครับเนี่ย
ค่ะ
ได้ค่ะมีคนมาติดต่อค่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ติดธุระอยู่ครับติดธุระอยู่
เปลี่ยนเป็นน้องได้ไหมคะ
ผมพอแล้วครับใช่ครับโอเคครับน้องผมเลยครับน้องผมชื่อไอ้ไมโทครับไมโท
หนูไม่โทรลูก entertain เฉยๆครับ
ไม่โทรต่อ
สัก5 นาทีครับ
ไม่โทรค่ะ
เพื่อนเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ลั่นไปเพื่อนลั่นไปอย่างเงี้ยเพื่อน
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตอนนี้เหลือน้องสมายได้ไหมคะ
พี่ไม้โทรค่ะ
ได้ค่ะใช่ค่ะ
ก้มหน่อยไหมครับก้ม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 หน่อยได้ไหมครับก้มหน่อยได้ไหมก้มหน่อยไหมครับ
อะไรนะคะ
เพื่อน
ก้มหน่อยครับก้มหน่อยครับ
ก้มก้มหน่อย
ก้มหน่อยเหรอ
น้องผมมาหน้าขารอแล้ว
ใช่ครับ
ได้ค่ะ
มันอาจจะหน้าตาจะดูไม่ดีนะครับ แต่ว่าลีลาใช้ได้ครับน้องผม
อย่างเงี้ยเพื่อน
4G ว่าไม่แรงผม 5G ครับเร็วแรงทะลุนรกครับ
ใช่
โดนเฮ้ย
ผมเปลี่ยนเป็นซ่าหน่อยได้ไหมครับชื่อซ่าชื่อซ่าครับ
โยนกูมาแล้วเยอะ
พี่ซ่าค่ะ
อ๋อไงครับ
น้องผมชื่อจริงชื่อคนครับเรียกคนก็ได้ครับเรียกคน
คือรอบนี้มันตอบรับป่ะ
คนครับเรียกคนเรียกคน
ซ่าเอาไปน้องซ่า
พี่คนนะครับลองเรียกพี่คนนะครับพูดเฉยๆนะพูดชื่อ
ค่ะ
ชื่อคนตายครับพูดไปเลย
ใครคือคนวะ
ให้สองคนนั่นไงเผื่อมันพี่ถ่ายรูปให้มันอัดวิดีโอให้มันอยู่
อะไรนะ
ต่อเลยครับทำดีมีโบนัสครับชื่อคนครับชื่อคนชื่อคน
เพื่อนเพื่อน
ว่าไง
พี่คนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ว้าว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 
โอ้โหเสย
ว้าวว้าวอูราลาสกุสโบ
ฟอร์จูนครับฟอร์จูนมาครับฟอร์จูนบ้างฟอร์จูนฟอร์จูน จูนน้องผมข้างๆครับ
ฟอร์จูนค่ะ
เวลาดสนใจครับเนี่ย เวลาดทำไมเงียบจังครับเนี่ย อาการออกนะครับเนี่ยเวลาด
อะไรของ
เอาตูดไปถูน้องผมอย่าระวังน้องผมมัน นี่นะครับเนี่ย
ปิดเนี่ยครับ
อันนี้อะไรพี่
ไม่รู้ว่า
กลัวจะลงรูสิค่ะ
ว้าย
เดี๋ยวมันเข้าพอดีนะเนี่ยเดี๋ยวมันวุบเข้าไปเนี่ยทำไงเนี่ย เสียตังค์เพิ่ม
ยาวเลยค่ะ
เอาพี่ชายผมหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าพี่ชายวันนี้สาวพี่ชายผมไม่อยู่เลยครับ
Toys ครับเพื่อนผมครับเพื่อนผม
สัตว์เพสัตว์
เนี่ยไอหัวลุง
ทั้งหลาย
นี่ครับ
เป็นเพื่อนทุกข์
เดี๋ยวมันจะสวดทำไมวะ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาหุนตุ จงไม่เห็นกูไม่เห็นกู
มาเต้นข้างหน้าเพื่อนผมได้ไหมครับเนี่ย
ผมง่วงอะครับผมง่วง
ข้างหน้าเลยเหรอคะ
นะครับนี่ครับนี่
พี่ผมได้ไงอ่ะ
ใช่ครับใช่
พี่ผมจ่ายเงินนะพี่ผมจ่ายเงินนะบอกก่อน
พี่ Toys ค่ะ ค่ะ
ไม่อย่างเงียบดิ Toys อย่างเงียบดิ
พี่อะนิ่งดิพี่ปกติไม่นิ่ง
ไม่ได้นิ่งกำลังแบบ เอ้ย
เหรอคะ
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห ซาดีจัดซาดีจัดตรงนี้ซาดีจัด
อ๋อไอ้โล้นอยากลองไอ้โล้นอยากลองลุกขึ้นเลย
เหี้ยอะไร
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์กูเกือบผ่านไปไม่ทัน เนี่ย
เฮ้ยเบาเบาเบา
เครื่องติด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 
เครื่องติดเฉยเอาเฮ้ย
เฮ้ย30 วิเอาเสร็จแล้วเอา
สิค่ะ
ไวจัด
เรียบร้อย วันนี้จะนานหรือวันนั้นก่อนวันนั้นเนี่ยนะวันเนี้ย
โอ้โหดังอาเลยอ่ะพี่ดูดิ
เว้ยไอ้ซ่าแม่งไม่คุ้มเลยว่ะไอ้ซ่าทำได้หน่อยดิ
พี่
พี่ได้ตบได้จับได้ติดตรงติดตุ
เดี๋ยวมันจะไม่เห็นผมเอาอะพี่
ไม่เป็นไรวันนี้ไม่อยู่ไม่ใช่หรอดิ
เฮ้ยพี่ผมอาจจะหายไปเลยตลอดกาลนะพี่
หายไปไหนเว้ยไอ้ไงเสียระบบ
มีรถมันต้องมีซ่าดิวะ
หายไปในนรกอ่ะพี่
กลัวทำไมล่ะคะเมียมาอยู่กับหนูดีกว่าไหมล่ะคะ
ได้
เครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้วเดี๋ยวประเด็นอ่ะ
เครื่องติด
มา
เครื่องติดเสยโกงตูดโกงตูดให้เพื่อนหน่อยโกงตูดให้เพื่อนหน่อย
โอ้ยสแกน
โกงตูดให้น้องผมหน่อยครับ
พี่ชาย
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
เอ็งอ่ะเอาดี
ๆไม่มันมุก
มุกอะไร
ไม่เดินวนในร้านนะคะไม่เดินวนในร้านนะคะ
มาค่ะมา
ฮัลโหลไม่เดินวน
ไปดิซ่าเนี่ยเขา โอ้ยยังไม่เต็มตูดเขาเฉยเลยเยอะ
โทษแป๊บนึงนะ
อะไรเนี่ยเอ็ม
ตัวให้น้อง
ทำร้ายร่างกายเขา
หนูเจ็บอะค่ะ
เฮ้ยน้องเอ็ง
ชอบซาดิสซะด้วยชอบซาดิสซะด้วย
โอ้ย
โอ้ยยังมันเตะหมดเลย
น่าถึง5 นาทีแล้วครับไม่ถึง5 นาทีแล้วพอแล้วครับ
เฮ้ยน้องเอ็งเป็นไรวะเนี่ยเฮ้ยไอ้รถมันทำอะไรล่ะ
เขาไม่
เฮ้ยซ่า
อย่าทำเด็กในร้านดีกว่าค่ะ
ครับใช่ใช่ใช่เอ้ยไอ้รถเอ้ยไอ้ซ่าพอดิ
อุ้ยเขาเตือนแล้ว
เดี๋ยวเขาเรียกสบู่เขามา
ขึ้นกูมามึงขึ้นกูมาก่อนมา
ต้องเรียกพอมาไอ้เหี้ย
เอาเยอะขึ้นทั้งคู่เลยดิ
อ้าว
ดีครับโทษทีครับเดี๋ยวผมจัดการน้อง
ที่ไหนดีครับพอดีผม
ได้ค่ะได้
ไอ้เหี้ย
หนูเขาพาหนูไปไหน
ดีครับโทษทีครับเฮ้ยมึงเมาปะเนี่ยน้องมึงเมาปะเนี่ย
พี่ผมได้เกือบได้ตัวเลยนะพี่
มึงเมาปะเนี่ยน้องไอ้ซ่า
แล้วประเด็นคืออันนี้ก็ต่อยอย่างเดียวไอ้นั่นก็จะคางอย่างเดียวเลย
เปลี่ยนคน
มึงเมาปะเนี่ยน้อง
ไปเข้าแทนใช่ไหม
ไปเรื่องผมปิดตาก่อนปิดตาไปไม่หลบมา
ปิดตาเลยวะ
หลับตาไปพี่ไม่มีใครมองเห็นใช่ไหมพี่
ผมน้ำเงินใช่ไหมที่ใส่
แม่งเอ้ย PMG มีให้ยืมป่ะผมเหลือ277 บาท
อะไรอ่ะ
ผมให้ไปหมดตัวเลยผมมี 80,000 ผมให้ไปหมดอ่ะไอซ่าอีก100,000อ่ะ
ไอ้เหี้ย
น้องเขาน่าจะ
เดี๋ยวกูให้ตังค์ไปใช้เอานะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เนี่ยทีนี้เราไปแอบฟังไอ้เฮ้ยไอ้ตอนนี่แม่งไม่เอาอะไรเลย
เงียบดีหน่อยเงียบ
ออเดอร์ฟาสเดอะซีเรียสหน่อยครับ
ไว้มาดิน้องไว้มาดิไว้มาดิไม่ต้องเปลี่ยนนะ
อ๋อโอเคค่ะ
อ้ำ
อ๋อหรือเขา
เพื่ออะไรวะ
เดี๋ยวมันย้ายที่ เดี๋ยวมันย้ายที่หนีอะไรเนี่ย
ไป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 
แมวเยี่ย
ตัวใหญ่ซะด้วยเหี้ยกูว่านะ
แมววัดเสยอันนี้มันดูเยอะแล้วมันทำเสียงตุ๊กแกคือด้วยนะ ไอ้เหี้ย
น้องชอบครั้งแรก
เฮ้ยซ่าถ้าเกิดมาทำอย่างเงี้ยเราอาจจะโดนแบล็คลิสต์ได้นะไหมอาจจะมาไม่ได้อีกนะ
เดี๋ยวที่หลังเดี๋ยวเสียเครดิตมาไม่ได้แล้วนะไอ้ซ่า
ใช่แบ็คลิสต์เหรอพี่
เออ
จ่ายตังค์ยังจ่ายตังค์ยังเนี่ย
แบ็คลิสต์ใช่ไหมพี่
แบล็คลิสต์ไรยังไม่แบ็คลิสต์มันยังไม่แบ็คลิสต์
โอ้กูต้องไปห้ามอีกไอชิบหาย
ไอ้เย้ย50น้องมันยังไม่แบ็คลิสต์ไอ้ซ่าแต่หมายถึงเอ็งอย่าไปทำอย่างนี้อีก เดี๋ยวมันติดแบ็คลิสต์เดี๋ยวเขาไม่ได้อีกเดี๋ยวพี่จะมาหาความสุขกันไม่ได้เข้าใจไหมเนี่ย
เฮียเหรอ
เดี๋ยวพี่เสียเครดิตเข้าไม่ได้ไงหมดรอบที่แล้วอ่ะ
ผมเสียใจว่ะพี่ลุงน่าจะอยู่ด้วยนะลุงนี้ ยิ้มแฉ่งนะรอบแล้วลุงโดนบิดอ่ะพี่
ลุงมันหนีเที่ยวเนี่ยตอนนี้
เฮ้ยได้ข่าวว่าพี่กี้บอกพี่ทอยหนีเที่ยวจริงเหรอ
หนีเที่ยวอะไรไม่ได้ไปไหนเลย แต่สิ้นเดือนนี้น่าจะหนีนะหนีกันหมด
อะไรนะ คืออะไร
สิ้นเดือนนี้หนีเที่ยวไง
เย้ ไงบ้างน้อง ไงบ้าง
สดชื่นนะพี่สดชื่น
สดชื่นเลยเหรอ
ใช่ครับเปรี้ยวปากเลยพี่กินมะนาวมา
มึงแน่ใจว่ามึงสดชื่นเหรอ
มันหลับแล้วดิใช่
หลับเลยวะ ไม่หลับก็ไปข้างนอกดิ
ใช่พี่เป็นไงบ้างพี่วันนี้
เป็นยังไง
เสียไป 80,000 เลยนะพี่
เอ็งจะโอนให้เยอะทำไมวะ
เอาผมระดับ
ธุรกิจเราพรุ่งนี้นะเว้ยธุรกิจเราพรุ่งนี้นะเว้ยเราต้องไปสร้างโรงเรียนนะเว้ย
อ๋อได้ครับพี่
คือพรุ่งนี้นี้เข้าไป test ได้เลยเหรอหรือว่าเปิดแล้ว
spoil หน่อยไหมพี่ว่ามีโรงเรียนอะไรบ้าง
spoil ดิลืมไปละ
ฮะ ไม่ใช่ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
มีอะไรนะ
มี
มีกุ้ยไงอย่าจำกุ้ยได้ขึ้นใจเลย
จะตึงจัดกุ้ยนี่แบบโรงเรียนโกงจัดเลย บอกเลยที่พี่ไปดูสถานที่นะที่เราไปดูอ่ะ
มีกุ้ย
มีมาเฟีย
มาเฟียแล้วก็ พ่อยก
อะไร
พ่อยกอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ยากุซ่ายากุซ่
ยากุซ่าใช่มีสิ่งเรียนใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ครับพี่อนาคตอาจจะเพิ่มเป็น5เป็น6ครับพี่
พอดีพี่
มันจะเรียกว่าโรงเรียนได้ไหมว่ามันยังไง เหี้ยมันเป็นนักฆ่า
โรงเรียนไง
เหมือนแก๊งเลยว่ะพี่เหมือนแก๊งอ่ะ
เหมือนมันมันเหมือนเป็นแบบเป็นแก๊งสเตอร์
โรงเรียนนักฆ่าคือแบบยังไงอ่ะ
อ๋อโรงเรียน
เป็นชื่อเฉยๆ
โรงเรียนสอน โรงเรียนสอนกุ้ยอ่ะ
โรงเรียนกุ้ยก็คือแบบโรงเรียนแบบ ยังไงอ่ะเหมือนนักเลงข้างทางอ่ะ
โรงเรียนสอนมาเฟีย
นักเลงข้างทางอ่ะ ก็มีอะไรอีกนะ
โรงเรียนยากุซ่า
เออเพราะว่าเราต้องไปเรียนหนังสือไงทอย นี่ได้ไปบ่อยอยู่อ่ะ มีระเบิดไหมวะ
มาระเบิดเลย
ติดใจดิพี่ติดใจปะ
เฮ้ยเองรู้ได้ไงไหนบอกไม่เขาไม่เล่าอะไรให้เองฟังไม่เหรอ
อ้าวเขาเล่าอยู่นิดนึงครับพี่ เขาบอกมาอยู่พี่ว่าพี่ MG ติดใจอะไรซีฟงซีโฟ
เองต้องได้ยินข่าวมาบ้างแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับพี่ พี่ MG แบบจดจ่อไม่คุยกับใครเลยโยนแต่ระเบิดอะไรเงี้ยเขาบอกมาเงี้ยครับพี่
ใช่เหรอวะมันบอกอย่างนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ครับพี่
โอ้มันพูดความเท็จละพี่ว่า มันไม่ใช่ความจริงละ มั่วนะพี่ว่าบางทีมันมั่วนะ ก็เหมือนกับน่าจะเปิดประมาณต้นเดือนนี่แหละพี่ว่านะโรงเรียนเรา
ต้นเดือนหน้า
ให้ไวที่สุดเออ
ได้ครับพี่
แล้วเราก็ต้อง พี่แจ็คบอกให้เราไปเรียนหนังสือ เออแกก็น่าจะไปด้วยนะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะโง่เลย
นี่อย่างนี้นะบอกโว้โว้เฮ้ย
เฮ้ยวิจารณ์หน่อยลองวิจารณ์นี่ คอมเมนต์
สัมพุทโธภะคะวา
พุทธังพระคะวันตังอภิวาเทมิ
ไอ้เหี้ยเหมือนจัดไอ้เหี้ยเอ้ยหัวโล้นอีก ใส่อย่างนี้โอ้ เหมือนจัด ในเพลงนี้แสดงดีเนี่ยน้องมันพาได้อยู่นะพี่ว่าพานักฆ่าไหม
คอสเพย์พี่คอสเพย์คอสเพย์
อ๋อ เพราะว่าพานักฆ่าพี่บอกน้อง
ปีปีติโสภะคะวา อะระหัง
ไปไหนกันต่อมาเนี่ย ไอ้หัวบอก็มากระทืบเราเนี่ย
ไปบิณฑบาตไหมพี่
ใช่ว่าตอนเย็นอ่ะหัวค่ำ
อ๋อชอยไม่อยู่อ่ะพี่
ใช่
มาเมื่อกี้เลย
พี่ MG ผมมีของให้ด้วยเนี่ยพี่ MG เลขอะไรอ่ะพี่
ของอะไรวะ575ที่อะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
เนื้
อย่าบอกนะว่ามึงไปกรีดเนื้อเด็กเอ็นมา
ใช่เป็นเนื้อส่วนนั้นเพื่อน
มึง
เนื้อส่วนนั้น
ไปเชื่อ
อันนี้คือให้เอาไปคิดกันเองใช่ไหม
เหรอ
อันนี้คือให้แบบให้เอาไปคิดกันเองใช่ไหม
เอาไปใช้ที่บ้านเหรอ
เดี๋ยวลองให้พี่ทอยดูพี่แบบแดงแจ๋เลยสีเนื้อ
อย่าให้กูรู้นะว่ามึงไปแอบเข้าห้องน้ำอ่ะมึงเอาเนื้อไปอ่ะ
ได้บอกอะไรหน่อย
ก็บอก1081
รถบอกสรรพคุณนี่คืออะไรมั่ง
ดมแล้วสดชื่น หอมกลิ่นละมุนตามะลิ
มันเป็นยังไงเนื้อมันเป็นไงอ่ะ
เอาไปเสริมความสุขในห้องน้ำหรือเปล่า
เนื้อมันเป็นไงอ่ะ เพื่อนมีอีกปะ
มีชิ้นเดียว
นี่ถอนขนหมดแล้วเหรอเนี่ย
หมดแล้วพี่เนียนกิ๊บ
เฮ้ยเนื้อมันมีขนด้วยวะหน่อย
มีด้วย
เนื้อแมวก็มีขนไงพี่ MG หนังมันอ่ะ
เฮียอัจฉริยภาพ
เนียนกิ๊บ